สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง POPO MINI WORLD สองศูนย์สองหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อวานผมก็บอกว่าบ้านหลังนี้ยังไม่เสร็จ โอเค มา สาเหตุที่มันยังไม่เสร็จเหรอ ผมจะมาตกแต่งเพิ่มเติมนะ ตรงนี้ ในคลิปสั้นๆนะ ก็วางเสาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ ให้มาตรงกับเสาคุณดูนะครับ นี่ ขึ้นมาสี่บล็อกแล้วก็ให้มันเชื่อมต่อกัน อย่างนี้ แล้วก็วางหลังคา นะครับ นี่ วางวางวาง ปึ๊บ ปึ๊บ เออ ไม่ใช่ ปึ๊บ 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 เป็นหลังคาที่แปลกๆนะครับ โอ้ท่านผู้ชม เออ ทำไมผมวางไม่ได้ อะ วางไม่ได้ก็ไม่สน อืม โอเค เดี๋ยวได้ซุ้มประตูมาแล้ว มีซุ้มปัด ไม่ใช่มี มีรูประตูแล้ว ทำ ต้องมีกำแพงด้วย พูด พูดรั่วหมดแล้ว กำแพงก็ ผมจะไม่ล้อมรอบบ้านทั้งหมดนะ ขี้เกียจ ปึ๊บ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  โอเค ก็วางให้มันแบบว่าแบบ อยู่แค่โซนหน้าบ้านพอ ส่วนใครอยากมีหลังบ้านก็เชิญขยันนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ เพิ่ม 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 อ่ะ โอเค มี มี มีบ้านก็ต้องมีทางเดิน นะครับ ส่วนใครที่เกียจก็ไม่ต้องทำก็ได้ แต่ผมจะทำเพื่อความสวยงาม ตามท้องเรื่อง สวยงาม โอเค ก็จะได้ที่บ้าน ก็จะได้บ้านที่สมบูรณ์แบบแล้ว แต่มันยังไม่สมบูรณ์แบบ ผมจะขอตกแต่งกันนะ จริงๆไม่ต้องสร้างตามก็ได้นะ อันนี้ ผม ผมแค่จะตกแต่งเฉยๆ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ตรงนี้ผมจะทำเป็นห้องเก็บของ ฟังไม่ผิดครับ ห้องเก็บของ สะใจไหมล่ะ อืม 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 ขัดใจนี่มันมีรูอ่ะ อืม อืม ห้องเก็บของ เก็บของได้หนึ่งร้อยล้านชิ้น ปึ๊บปึ๊บ ปล่อยมันเรียบไปงั้นแหละ โอเค อันนี้สับ อันนี้แบบตกแต่งนะ ถ้าใครไม่มีดอกไฮยาซินก็ใช้ดอกไม้อื่นก็ได้นะ แต่มันจะเปลืองสิ้นเปลืองดอกไม้มาก นอกจากคุณจะมีสวนดอกไม้อยู่ ปึ๊บปึ๊บ อือหือ สวยงามเกิน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแถมสร้างบ้านโมเดิร์นหนึ่งหลังด้วย ก็สร้างแบบนี้แหละ อันนี้คือสำหรับคนแบบ ชอบชอบดอกไม้นะ ดอกไม้เต็มบ้านนะ ผมชอบโมเดล สาม ดี อย่างเงี้ย มันดูสวยอ่ะ อันเก่าแบบสองดีมันก็แบบไม่ค่อยสวย แต่มันก็สวย สรุปสวยไม่สวย นั่นสินะ เออ น่าคิด โอ้แต่จะว่าไปบ้านหลังนี้มันหลังใหญ่มากเลย ไปดูหลังแรกสิกระจิ้วหนึ่ง โอเค ผมจะแถมสร้างบ้านโมเดิร์นให้หนึ่งหลังนะ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป โอเค บ้านโมเดิร์นขนาดเล็ก ผมแถมหนึ่งหลัง วางมาห้าบล็อก แล้วก็อันนี้ขึ้นไปห้าบล็อก สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ ก็นี้มาหนึ่งสองสาม เออ บางผิดบางผิด โอเค ขอบันไดสักอันหนึ่งก่อน อ่าฮะ บันได สองอย่างนี้ แล้วก็มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มาอย่างนี้ ให้เท่ากัน แล้วก็วางเชื่อมกันเลย เป็นบ้านขนาด เป็นบ้านโมเดิร์นแบบเล็กๆนะ แล้วก็ขอปูไม้แป๊บ โอเค แล้วก็วางโครง โอเค วางโครงอย่างนี้ แล้วก็นี่ ให้ดู โอเค แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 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 มันเล็กนะ เล็กมากเลย สำหรับคนแบบไม่เน้นพื้นที่นะ วางอย่างนี้ อืม โอเค แล้วก็ประตู ตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ปูหลังคานะครับ นี่ปูหลังคา เน้นอยู่ได้ครับ ไม่เน้น เน้นอยู่ได้ครับ ไม่เน้นใหญ่ แล้วก็เอาบล็อกซีเมนต์สีขาวปิดเลย ก็จะได้บ้านโมเดิร์นแบบรูปร่างเล็กๆอย่างนี้ ใครอยากตกแต่งก็เอามาแปะ สวยงาม ให้ดูนะ นี่คือบ้านไม้ทั้งหมดนะครับนี่ แต่นี่คือบ้านไม้ที่ใหญ่ที่สุด <laughs> อย่างใหญ่เลยอะเป็นคฤหาสน์ได้เลยเป็นแมนชั่นอะ ให้ดูรอบๆนะ ถ้าบ้านใหญ่ขนาดนี้ผมว่าผมว่าคงรวยอะ สวยไหมสวยไหม ถ้าผู้ชมชอบหลังไหนที่สุดบ้านไม้ คอมเมนต์มานะครับ หลังนี้คอมเมนต์ว่า ถ้าชอบแบบนี้คอมเมนต์ว่ายักษ์ ชอบแบบนี้คอมเมนต์ว่าปานกลาง ชอบแบบนี้คอมเมนต์ว่าเล็ก ชอบแบบนี้คอมเมนต์ว่าคลาสสิก ชอบแบบนี้ คอมเมนต์ว่า เล็กๆ ชอบหลังนั้นคอมเมนต์ว่า ง่ายๆ ชอบงั้น คอมเมนต์ว่าขี้เกียจ <laughs> ชอบหลังนู้นคอมเมนต์ว่าไม่ขยัน ชอบวันนั้นคือ ของไม่พอ บ้านโมเดิร์นไซส์เล็ก มันก็จะค่อยๆเรียงไปเป็นหลังใหญ่เริ่มเทิมมโหฬารอย่างนั้นนะ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ้านที่แบบน่าเกลียดมาก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ และถ้าชอบมากๆก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมนั้น ทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย